Microsoft Launcher เวอร์ชันปี 2025 ได้รับการอัปเดตครั้งใหญ่ที่ยกระดับประสบการณ์การใช้งานบนสมาร์ทโฟน Android ไปอีกขั้น ด้วยความสามารถที่ผสานการทำงานระหว่างมือถือกับระบบนิเวศของ Microsoft ได้อย่างลื่นไหล พร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น เวอร์ชันใหม่นี้มาพร้อมกับอินเทอร์เฟซที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นความเรียบง่าย มีความเป็นมินิมอล และใช้โทนสีที่สบายตา ระบบการเลื่อนและแอนิเมชันต่างๆ ถูกปรับให้ลื่นไหลมากขึ้น การเปลี่ยนหน้าจอ การเปิดแอป หรือแม้กระทั่งการเรียกดูวิดเจ็ตต่างๆ สามารถทำได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด หนึ่งในจุดเด่นของ Microsoft Launcher 2025 คือความสามารถในการเชื่อมต่อกับบัญชี Microsoft ได้อย่างแนบเนียน ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึง OneDrive Twitter Calendar หรือแม้กระทั่ง Todoist ผู้ใช้สามารถซิงค์ข้อมูลระหว่างมือถือ แท็บเล็ต และ PC ได้ทันที ช่วยให้การทำงานต่อเนื่องไม่ขาดตอน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หน้าโฮมในเวอร์ชันใหม่นี้ถูกปรับให้แสดงข้อมูลที่ผู้ใช้งานต้องการได้ตรงจุดมากขึ้น เช่น ตารางนัดหมายล่าสุด สภาพอากาศ การแจ้งเตือน และข่าวสารที่น่าสนใจผ่าน Microsoft Scout พร้อมระบบแนะนำแอปพลิเคชันตามพฤติกรรมการใช้งาน ช่วยให้เข้าถึงแอปที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว Microsoft Launcher 2025 ยังคงเน้นเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โดยมีฟีเจอร์เช่น Timeline ที่สามารถดูประวัติการใช้งานข้ามอุปกรณ์ได้ หรือฟีเจอร์ Sticky Notes ที่ให้คุณเขียนบันทึกและซิงก์กับ Windows ได้ทันที อีกทั้งยังมีระบบ Split Screen ที่ช่วยให้เปิดหลายแอปพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ใช้งานที่ชื่นชอบการปรับแต่ง Microsoft Launcher ยังคงให้ความยืดหยุ่นในการเลือกไอคอน ธีม และรูปแบบของ Android โดยเวอร์ชัน 2025 ยังเพิ่มตัวเลือก God Mode อัจฉริยะที่สามารถปรับตามช่วงเวลาหรือระดับแสงอัตโนมัติ รองรับทั้งการใช้งานกลางวันและกลางคืนอย่างสบายตา Microsoft ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยเช่นเคย โดย Launcher ใหม่นี้มาพร้อมกับระบบการล็อกแอปด้วยลายนิ้วมือหรือ Face ID และยังสามารถซ่อนแอปที่ต้องการได้อย่างแนบเนียน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Family Safety ที่ให้ผู้ปกครองสามารถควบคุมการใช้งานแอปของเด็กๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณเป็นผู้ใช้งาน Windows 11 อยู่แล้ว Microsoft Launcher 2025 จะยิ่งตอบโจทย์มากขึ้น เพราะสามารถซิงก์กับระบบ PC ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์งาน รายการที่ต้องทำ หรือแม้แต่การรับสายจากมือถือผ่านคอมพิวเตอร์ได้โดยตรง ช่วยให้ทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวในทุกอุปกรณ์ Microsoft Launcher ปี 2025 เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Microsoft ในการยกระดับประสบการณ์มือถือให้เข้ากับระบบนิเวศของ Windows ได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ใหม่ ฟีเจอร์ที่เน้นการทำงาน และการเชื่อมต่อที่ไร้รอยต่อ มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความยืดหยุ่นในทุกวัน หากคุณยังไม่เคยลอง Microsoft Launcher มาก่อน ปี 2025 นี้อาจเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดในการเริ่มต้น หากคุณอยากให้เพิ่มเนื้อหาในส่วนใด หรือต้องการรูปแบบที่ต่างไป เช่นสไตล์บทความหรือบล็อกโพสต์ บอกได้เลยนะ